จับสองมือเลยเหรอคะ โอเค ไปกันเลย หนูไปไหนคะ ไปดูนกเหรอลูก มาเร็ว แม่จะพาไปดูนกเร็วๆ ไปหลังก็ไม่เห็นข้างหน้าสิลูก มาเดินมาแล้ว เดินมาข้างหน้า ไปกันเลย
หลบหลบคนด้วยหลบด้วยหลบด้วย
มาเดินฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้แล้ว
ฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้
นกอะไรคะ มันคือนกอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ จะเต้นเหรอ งัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด งัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด รถมานะป๊าป๊า ป๊าป๊าจับลูกหน่อย นกอะไรลูก สวยไหมคะ ว้าว
นกนางนวล
นกนางอะไรอ่ะ ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลย
นี่นู่นก็มี
มันตกน้ำไหม
มันไม่ มันลอยน้ำอยู่ มันว่ายน้ำอยู่
ไปดูซิมันตกน้ำไหม ไปดูกันปะ ไปแม่พาไปดูปะ มันกินอะไรอ่ะ มันกินปูหรือกินปลา
เลย ใกล้เลย ใกล้เลย เร็ว แม่ก่อน แม่ถ่ายรูปให้ แม่ถ่ายรูปให้ก่อน
มันนั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวมันหัวทิ่มลูก ตกลงไปในโคลนเลย
จังเลย มาแล้ว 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 ว้าว นกเยอะแยะเลย
มาสิเรียกมาแล้ว
อาชี
นกมาสิ
หัวอะไรเนี่ย มีสร้อยไข่มุกด้วย นกเหรอ นกมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะบอกหัวออกกันนะเออยังหันละถ้าจะเห็นลูก นกเยอะแยะแล้วลูกเรียกนกมาแล้ว โอ้โหดูเขาให้
ไหนไม่รู้อ่ะ
เขาให้อาหารนกดูสิ เอาขึ้นไปอย่างนั้นเลย
โว้ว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 
นกเยอะแยะเลยอันนี้น้ำลงยังมือแรงนี่น้ำมือเสานี่น้ำจะขึ้น
อืม
เรียกมาแล้วมาหาหนูแล้ว
หนู อยู่โนที น้ำท่วมเลย
ยิ้มให้แม่หน่อยยิ้มให้แม่หน่อย
มาหนูนะ
ไหนไปไหน
น้ำท่วม
นู่นน้ำเล
น้ำเลลงแล้ว
น้ำเล มันคือน้ำเลนั่นน่ะ
อันนี้มีน้ำเลยไหม
อันนี้ขี้โคลนค่ะ
ก็อันนี้แค่โคลน นี่ทราย ทราย
ปูได้นะน้องปูเลย
มันก็มีเลนะ ตอนไหนน้ำเลขึ้นมาเนี่ย ก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็มีเลเหมือนกัน อู้นกมาอีกแล้วน่ะ มาหาหนูหน่อย
จับไม่ถึง
จับไม่ถึงเลยเขาไม่ให้จับนะคะ
มันน่ารัก
โอ้ มันชนกันใช่ชนน่ารักโอ้โห น่ารัก โอ้
มันคือหลังไหม มันคือดังไหม
ทำไมมันเยอะแยะ
ตีไม่เสียง
มันรู้ด้วยนะมันไม่ชนคนด้วยเนาะ
โอ้โหมันหลบมันบินหลบ
มันใกล้มันใกล้ๆแต่ว่ามันไม่ชนเลย โอ้มันมาแล้วลูกโอ้มันขี้ใส่หัวหรือเปล่านะ
โอ้มันมาบนหัวแล้วนะ เดี๋ยวอาหารมาให้
มันเหี่ยวไหม อะไรอ่ะ
หัวอะไร
มันนะ น้ำท่วมเลย
โอ้ยมีน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมเลย มันบ่อนั่นเด้มันบ่ลงไปหากินข้างล่างนี่มันถ่าให้คน นี่เกี่ยวหัวอาหารมันเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันสิกินอยู่หั่นน่ะเม็ดอาหารตกลงไปพื้นนะเ
มาเจอเจ๊คนระวังโดนน้องคู่ค่ะ แม่ของนาวาหมดแล้ว นาวีหมดแล้ว
เอาได้ได้เอา โอ้ทันมันกินแล้วมันกินแล้วจอไม่ทัน เอ้า โอ้ย
วางเลย
แม่คือขาวขาวดำ
ครับให้กินได้แม่กินได้กินได้ เอาหนึ่ง
กดเองกัน